กู มีตังกำลังจะ 3,000 อะซื้ออะไรดีวะ
เก็บ
ซื้อตัว
ไปลงทุน ไว้ต่อยอดให้มันได้เป็น30,000
ไม่
300,000 3 ล้าน
หมายถึงตังในเกมหรือตัง
กูหมายถึงในเด็กบายไอ้เหี้ย
<laughs> กูก็ว่า
แล้วไป
ไอ้สัตว์
ก็เงิน3,000แล้วมึงสักแต่ว่าจะใช้อย่างเดียวก็ วันๆก็ใช้ชีวิตไปแค่วัน
มึงหลงอะไรของมึงไอ้เหี้ย
ๆมีอยู่5,000กูยังเก็บไว้อยู่เลย
เก็บไว้ทำไม
เอาไปซื้อ skin ที่มันเป็นหมื่น
เออแหล่
กูไม่น่าถามเลยเหี้ย
กูว่าไปซื้อบิตคอยน์สิวะ5,000 บาท
กูก็ว่าอยู่แล้วล่ะมึงต้องพูดแบบนั้น และ 5,000 นั้นสักวันหนึ่งจะกลายเป็น 50,000
ก็ตอบไม่ได้ถ้าตอบได้ก็คงรวย มันอาจจะกลายเป็น0 บาทก็ได้
มึงก็ตายมึงก็กลายเป็นว่ามึงตอบได้ดิ
ก็กูตอบไม่ได้ไงมันก็อาจจะกลายเป็น0 บาทหรือมันอาจจะกลายเป็นพันล้านหมื่นล้านหรืออาจจะไม่มีสกุลเงินที่เรียกว่าเงิน fiat แล้วก็ได้
ไปจุกกันดีกว่าเพื่อนฝากจุกด้วยเดี๋ยวกูซ่อมให้
จัดไป จัดไปกูห้าเครื่อง
หมายถึงจุก
เหลือเองนะห้าเครื่อง
โอเค เดี๋ยวกูซ่อมให้ดวงจีเลย
ยังไม่ได้ปั่นเลยครับ ห้าเครื่องนี่หมายถึงเครื่องยังไม่เสร็จ
ไม่เสร็จเดี๋ยวโทรไล่
เดี๋ยวกูซ่อมเลย4 เครื่องอีกเครื่องหนึ่งซ่อมเอาเอง
จัดไป ไป
เล่นไงวะกูจำไม่ได้แล้วอ่ะ
เดี๋ยว ปั่นไฟออก
โอ้โหง่ายเนาะ
เออซ่อนปั่นไฟ
เขียนปั่นไฟแล้วปั่นไฟ เจอลิงหนออยากจุ๊บ ถ้าเฟดเราต้องเดินมันจะมีเสียงเฟดดังแบบ
ต่อให้เราเจ็บเราก็ต้องเดิน
เฮ้ยแต่เดินก็กบได้อยู่แต่ต้องเดินทับเลือดตัวเองอะเดินบนอะ แต่อย่าเดินไปตรงหญ้าเพราะว่ามันเห็นว่าเราขยับ แต่ถ้ามันเฟดมันจะได้ยินเสียงเราชัดที่มันเห็นโทเทมแต่นะไม่น่าใช่ นี่ไง
ปีมันไล่มึงอะ
ไล่เฮียอะไรกูซ่อมอยู่
<laughs>
เฮ้ยใครซ่อมพังวะเฮีย
ไปอยู่เครื่องนี้ มึงกันแน่
ไม่ใช่กู
เฮ้ยมันมา
มึงรู้ได้ไง ไม่มันเป็นเสียงปูน ไม่ใช่เสียงเครื่อง
วู้ไปแล้วเว้ย
อยู่ตรงไหนอยู่ตรงไหนอยู่ตรงไหน
ฟิล์มฟิล์มกูเองกูเอง ไปซะ
อยู่ตรงไหนกูมีไฟฉาย
เดี๋ยวกูหลบตรงนี้เองฟิล์มไปหลบที่อื่น
ขยายส่วน ไอ้เหี้ยเพื่อนโดนแต่ว่าเออมาฮิวก่อน
ไอ้เหี้ยกู
เอ้าเพื่อนโดนดึงหลัง
เพื่อนปีนไม้อยู่อะ
แป๊บนึงนะกูขอตั้งค่าอันนี้แป๊บนึง เฮ้ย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 กล้องเอ้ยติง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 ใกล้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 ไป
มันอยู่ตรงนี้เลยนะ เนียนก่อนเนียนก่อนเฮ้ย
เพื่อนปูน
มันทื่อบูน
มันไปหามึงกล้อง
เฟดเฟดเฮ้ยฟิล์มออกจากเครื่องก่อน
มาอยู่แถวกูอยู่แถวกู
แล้วมันเฟดไม่มีเสียงวะ
อยู่แถวกูอยู่แถวกูอยู่เครื่องกูพังแล้ว
ฟิล์มกูดึง
กูซ่อมอยู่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 
มันจะเฟดไม่ได้เพราะเมื่อกี้
ไปกลับไปแล้วไป
แล้วฟิล์มไม่เฟดนิดเดียว นี่ไงเฟดละ
กลับไปแล้ว
แต่ว่าเฮ้ยฟิล์มไปเครื่อง เฮ้ยเจอเพื่อนว่ะ
เดี๋ยวกูช่วยกล้องซ่อมต่อ
มันไล่เพื่อนอ่ะกูต้องมาส่องไฟฉาย
เดี๋ยวกูวิ่งอยู่สองเครื่องนี่แหละไม่เป็นไร
ฟิล์มเราปั่นเครื่องเดิมก็ได้
นี่กูซ่อมไอ้กล้องต่อ เร่งเลยเร่งเลย
เฮ้ยทำไมมันเป็นอย่างนั้นล่ะ ทำไมตัวกูกระตุกอ่ะ ดึงเพื่อนไม่ได้เลย จบจัด
เครื่องเฟกสองเหรอ
ปีมันมา
เฟสสองมามันอยู่ตรงเพื่อนมันอยู่ตรงเพื่อนเฟส
ปีมันมา
เฮ้ยมันยังอยู่แถวนี้ ไปละ ดึงครับปั่นเลย
กูจะบูนที่เดิม ต้อง save เพื่อนละ เฮ้ยเพื่อนโดน
กูเล่นเอง
หนึ่งเครื่องไปสิครับ
โอ้โห ก็บอกแล้วให้หิวไม่หิว เหลือเราสามคน สี่เครื่อง สงสัยผมต้องทำหน้าที่
กูซ่อมอยู่ชั้นสองนะ
จัดไปเฟด เจอไฟฉายเหลือง
เนี่ย เฟดมาเครื่องกู
โอเค
ทืบเครื่อง เดินวนหารอบหนึ่งเฟดไปแล้ว
ไป โอ้แต่ตรงกูโล่งจัดเออมีไม้แผ่นหนึ่ง
เราซ่อมคนละเครื่องเลยเหรอ
ต้องแยกปั่นนะตอนนี้
ได้ยินเสียงซ่าๆก็ออก
ค่อยๆเดินแล้วกันตอนซ่า
ได้จ้ะ
อยู่กู อยู่กับผม ไม่โดน
ติงติงเร่งหน่อยกู70แล้วไอ้ยกู60แล้ว
ตาบอด ฉีก
จะไปปั่นบ้านเล็ก
อยู่กับผม น่าจะโดนหนึ่งที อุ้ย
อยู่ตรงไหนวะจริง
ดีนะมันไม่กดค้าง
แต่ละฟิล์ม
ฝั่งบ้านใหญ่ฝั่งบ้านใหญ่ สวย
เครื่องฟิล์มคนละเครื่อง
เล่นบ้านใหญ่เล่นบ้านใหญ่ ครับ
มันใช้อุปกรณ์นะ
อุ้ยไม่ทัน ไม่น่าเลย
ฟิล์มปั่นไปเดี๋ยวกูไปช่วย
ปั่นไปปั่นไปปั่น
โอเคโอเคโอเคกูอยู่ต่อหน้ามึงเลยเนี่ย
วิ่งไปก่อนมันเห็นมึงละ
เออ
เนียนไหมเนียนไหมแถวนั้นแหละ เพื่อปั่นเครื่องระเบิด
ฟิล์มอยู่ไหนวะ
หน้าบ้านใหญ่ เห็นไอ้ฟิล์มปะกูอยู่ตรงซ้ายฟิล์มมันน่าจะเสร็จไปเครื่องมึงอ่ะ
เฟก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 
เพราะเมื่อกี้มันเห็นปั่น
ไปเครื่องมึงก็
มันทุบเครื่อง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 ไปแล้ว
น่าจะ ทืบ
เฟก
น่าจะกลับมาหากู
ไปเครื่องกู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 
จัดไป ฟิล์มปั่นเลยเออ นิดหน่อย
ไปตรงนี้ก็ แม่งชอบกลับมาที่เดิมเลย
กูจะไปเล่นต่อ ถ้าฟิล์มถ้าได้ยินเสียงเฟดเดินเลยนะ
อือฮึ
หาที่หลบ กลับว่ะเดี๋ยวกูเล่นเอง
ทำไม มันไม่ได้เฟด อุ้ยเฮียกูโดน
อุ้ย ยีราเฟดแม่นซะด้วยนะ มันจะตามใคร ตามมึงเดี๋ยวกูรอส่งให้
มันอยู่ตรง อุ้ยเฮียเอ้ยติดไม้ อีกด้านนึง สวย
ขอเครื่องหนึ่งขอเครื่องหนึ่งขอเครื่องหนึ่ง
ไม่มีไม้เล่น
ไปเลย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 ฉีกเลยกล้องบ้านใหญ่ ตาม เกิดไปฉายวะ
อ่าละ
ทึบไม้ สายทั้งหมดเปลี่ยนละ วนกล้องกูอยู่แถวเมตรนี้แหละ วนไว้ ยื้อให้ฟิล์ม อย่าให้มันดึงหลังนะ ล็อกเฟสล็อกเฟสล็อกเฟส
<laughs>
ข้าม
50แล้ว50แล้ว
ถ้ามันยืนเฉยๆไม่มีเสียงอะ ไม่ต้องหลงอะ
เฮ้ยที่มันข้ามกันได้ข้ามหน้าต่างได้ด้วย
ข้าม
กูเพิ่งรู้
อะไรนะ
มันกระโดดข้ามหน้าต่างมาเลย
อุ้ยไอ้เชี่ยไม่ข้ามหน้าต่างเจอกู เฮ้ยไม่เห็นไม่เห็นไม่เห็น
เชี่ยมันกระโดดข้าม
เฮ้ยกล้องฮิวเร็วจังวะไอ้เหี้ย
โอ้แล้วมันเห็นกูปั่นไปปั่นไปปั่นไป
เชี่ยไม่เป็นไรลุกเองกูลุกเองได้
โอเค กูพับ
75แล้ว 75แล้ว
ไอ้เชี่ยเอ้ย ฝันเออจุ๊บเลิกนาน
เอาเสกเลยเปล่า
อุ้ยไอ้เชี่ยติด ฝ่ายยากจ้า
เอาเสกเลยเปล่า
ให้กล้องลุกก่อนอ๋อกล้องลุกละ
เอาเสร็จแล้ว
เอาเสร็จเลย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 
มีในลิงไหม
เอาพักโนวันวะ
ติงอยู่ในบูนกูว่ามันได้ไว
ชี่ มันเหมือนมันกลับไปหามึงอะ
ติง
เอาเสกเลยนะเอาเสกเลยนะ
เสร็จเลยเสร็จเลย
ใจกูเต้นแต่มันน่าจะไปประตูแล้วล่ะ
ไปอยู่ประตูไหนบ้าง เฮ้ยกูเจอโทเทมไฟด้วย
เฮ้ยมันอยู่กู เฮ้ยทำเอ้ยแกะแกะแกะ
เอ๊ะอยู่ไหนอะ
แกะอยู่กับกู อุ้ยติด
กูเห็นว่า
กำ
จะไปบูนที่เดิม วนๆมานะเดี๋ยวขอใช้เมตรไม้นี้แป๊บนึงบูน
ทำลายโทเทมไฟนะ
สวยเอ้า แล้วปอด
มันไม่ตะวันอยู่ดี
แล้วปอดกับบัง นี่มาประตู กูอยู่บ้านเล็ก อยู่กับมันนั่นแหละกล้องเปิดประตูบานนั้นเลย
กูอยู่อีกประตูนึงนะ
อู้พับเลย ประตูใกล้จัดอ่ะ มันระวังมันกลับไปนะ
ติงกูเปิดประตูนี้นะ
เฮ้ยมา
ติงกูเปิดประตูบ้านเล็กนะ
กลับไปเฮ้ยมันอยู่ไหนวะ
เฟกแล้ว
เอ้าเชี่ย
เมื่อกี้มัน เชี่ย เมื่อกี้มันใจเต้น
กูมองไม่เห็นมันเองไม่เป็นไรเปิดเลยเปิดเลยเปิดเลย วิ่งมาก็ต้องไม่ฮิวกันวะแล้วก็มาดึงกูแล้วก็บล็อกออกไป
เปิดเลยนะเปิดเลยนะ
เอ้ย99แต่ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร แต่มึงต้องไปฮิวไอ้กล้องก่อนอ่ะอย่าเพิ่งนะ
แกเห็นกูปะ
กล้องต้องเดินมาหาไอ้ฟิล์มบ้านเล็ก
กูอยู่ในบูนะฟิล์มน่าจะเห็นกู
กำลังไปกำลังไป
โอเค ฟิล์มวิ่งไปเลยวิ่งไปเลยวิ่งหากล้อง
ก็มาก็มาทางขวาเอ้ย
ฮิวฮิวฮิวกันให้เสร็จ มันเฝ้า
ซ้าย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 
ต้องดึงคนหนึ่ง
พังไหมวะ
ทันทัน
ทันทันทัน
กูไอ้กล้องล้มได้โอเค
ไปพร้อมกัน
ใช่
วิ่งเข้าไปเลยไง
วิ่งเข้าไปเลย
สองคนอะพร้อมกันเลยแต่ต้องมีคนหนึ่งบล็อกอะแล้วอีกคนหนึ่งมา
เวลา
โอเคโอเคโอเค
ดึงกู
ฟิล์มไปดึงฟิล์มไปดึง
แล้วกูก็จะบล็อกพวกมึง
ออกประตูไหนเนี่ยใกล้สุดประตูมึงปะ
นี่ทางซ้ายซ้ายซ้ายวิ่ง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 ล้อซ้ายไปเนี่ย
ประตูบ้านเล็ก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 
เฮ้ยฟิล์มจะไปโดนตีทำไมเล่า
ต้องมาบล็อก
ไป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 วิ่งวิ่งวิ่งล้อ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 
ไม่ไปกล้องบล็อกกล้องบล็อกกล้องบล็อก ไอ้เหี้ยมันเฟดนะ อยู่บ้านเล็กแล้วนะ
บางเล็ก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 
ไปผิดประตูแน่เลย
เอ้ยไม่เฟดไม่เฟดตามแล้วด้วยนะ
ไปเลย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 มึงตามหลังกู
โอเค สองทีม
เออ
เอาไง
กูบอกเองกูบอกเอง
เผลอเผลอ อ่ะ โอ้โหชอบชอบสุดท้าย
ไอ้สามเครื่องตึงๆอะน้องทำแรงอยู่อะ
จุกดิ
<laughs>
จุกให้มันปั่นเนี่ย ตอนสุดท้าย
เนี่ย
มองไม่เห็นมันจริงว่ามันมาทางไหน
ฟิล์มมึงมาเพื่อปั่นไฟจริง
ก็กูบอกแล้วว่ากูจุกไม่เป็นกูปั่นไฟอย่างเดียว
ไอ้เหี้ยกูวนไม้กับมันตั้งสองสามรอบไอ้เหี้ยมันอยู่ไม่กระโดดข้ามไม้มาเฉยเลย